วันนี้ป้าแบมพามาทานหอยทอดชาวเลนะคะ หอยทอดชาวเลนะคะนะคะ หอยทอดได้มาตรฐานแห่งเดียวในเชียงใหม่นะคะ หน้าหมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์เจ้าเก่านะคะ เปิดสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ โทรสั่งได้เลยนะคะ นี่เมนูนะคะ เมนูเด็ดๆหอยแมลงภู่ทอดนะคะ ผัดไทยห่อไข่นะคะ ผัดไทยกุ้งสดหมึกห่อไข่นะคะ ผัดไทยวุ้นเส้นทะเลห่อไข่นะคะ ออส่วนนะคะ ผัดไทยวุ้นเส้นนะคะ ผัดไทยวุ้นเส้นกุ้งสดแล้วก็หมึกห่อไข่นะคะ ขนมหัวผักกาด ผัดไทยทะเลห่อไข่ ว้าวนะคะ เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ พูดแล้วน้ำลายไหลเลยนะคะป้าแบมนะคะ น่าทานน่าทานนะคะ พี่น้องนะคะ มาเปิดดูนะคะ ชิงนะคะ ว้าวว้าวว้าว น่าทานไหมคะพี่น้องนะคะ หอยทอดนะคะ หอยทอดนะคะ เจ้าดังที่สุดในเชียงใหม่นะคะ เชียงใหม่ใหม่ใหม่ น่าทานมากเลยนะคะ หอยทอด หอยทอดนะคะ ดูนะคะ สีสันนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ หอย หอย หอยนะคะ หอยทอดนะคะ กล่องนี้กล่องละเจ็ดสิบบาทนะคะ กล่องละเจ็ดสิบบาทนะคะ น่าทานนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ มาทานกับป้าแบมนะคะ พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แวะมาเชียงใหม่ก็มารับประทานกันได้นะคะ หอยทอดนะคะ ร้านหอยทอดชาวเลนะคะ ร้านหอยทอดชาวเล สุดยอดนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ หอยทอดชาวเลนะคะ หอยทอดชาวเลนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ อร่อย อร่อยจ้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวด้วยนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง คอมเมนต์ คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ดูจบก่อนนะคะ ดูจบคลิปนะคะ ดูคลิปจบนะคะ ค่อยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ โปรดอย่าพลาดนะคะ อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ เอ็นดูป้าแบมนะคะ รักป้าแบม เอฟ ซี ป้าแบมก็อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ ดูกันยาวๆจนจบนะคะ ดูจบแล้วค่อยกดนะคะ กดติดตามนะคะ กดติดตามนะคะ ติดตามไลค์แชร์เป็นกำลังใจป้าแบมนะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ